พูดถึงในเรื่องของคุณภาพชีวิตตอนนี้ประเทศในอาเซียนก็กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยนะคะ ซึ่งในขณะนี้มีประชากรไทยที่มีอายุ 65 ปีหรือแก่กว่า มีจำนวนมากถึง10%หรือว่าประมาณ 7 ล้านคนนะคะ และภายในปี 2583 ประชากรในกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นถึง 17 ล้านคน ทั้งนี้ประเทศไทยก็ยังมีส่วนแบ่งของจำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดในกลุ่มประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ
ประเทศในอาเซียนกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้มีประชากรไทยที่มีอายุ 65 ปี มีจำนวนมากถึง10%หรือมากกว่า 7 ล้านคน และภายในปี 2583 ประชากรในกลุ่มนี้จะมีเพิ่มจำนวนขึ้นถึง 17 ล้านคน ซึ่งมากกว่า 1 ใน 4 ของประชากรทั้งประเทศ ทั้งนี้ประเทศไทยนะครับยังมีส่วนแบ่งของจำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก เช่นเดียวกับประเทศจีนอีกด้วย และจะกลายเป็นประเทศที่มีส่วนแบ่งของจำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดในภูมิภาคในปี 2583 รายงานล่าสุดจากธนาคารโลกได้กล่าวถึงการก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยในทวีปเอเชีย อาจจะมอบโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศไทย เช่นปริมาณการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจะเพิ่มมากขึ้น และประเทศไทยเองก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถดึงดูดส่วนแบ่งการตลาดที่กำลังเติบโต เช่นเดียวกัน เราอาจจะได้เห็นจำนวนผู้สูงอายุในหลายประเทศ ในภูมิภาคนี้มาปลดเกษียณที่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ครับในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระดับประเทศก็เหมือนกันนะครับ เป็นสังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราขับเคลื่อนวาระสุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือการสร้างสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ เหล่านี้นะครับก็คือประเด็นอันแรกก็คือว่าผู้สูงอายุของเราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมป้องกันโรคต่างๆ เราจะมีกิจกรรมโครงการด้านการแพทย์การสาธารณสุข ในการส่งเสริมป้องกันโรคเข้าให้กับวัยผู้สูงอายุ และนอกจากนี้หากผู้สูงอายุติดบ้านหรือติดเตียง ที่มีความจำเป็นต้องการอาศัยการดูแลที่บ้าน หรือเขาเรียกว่า Home Health Care นะครับ เรามีระบบกระจายไปครอบคลุมทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะร่วมสร้างสังคมกตัญญูให้เกิดขึ้นในสุราษฎร์ธานี ความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการที่จะสร้างสังคมสุราษฎร์ธานี เป็นสังคมกตัญญูและเป็นสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพครับ
การเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้ออกไปพบปะผู้คน และได้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างสนุกและมีความสุข โดยมีกิจกรรมที่ผู้สูงวัยสามารถเลือกทำกิจกรรมในการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะกิจกรรมออกกำลังกาย ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้สูงอายุไม่ต้องอยู่นิ่ง นอกจากจะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยังป้องกันภาวะโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุด้วย ซึ่งการออกกำลังกายมีอยู่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เช่นการไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ หรือที่ลานกว้าง การพาผู้สูงอายุเดินช้าๆสลับกับการเดินเร็ว หรือแม้แต่การออกกำลังกายเพื่อความเป็นเลิศสมวัย เช่นการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ อย่างเช่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์ภาคใต้ มีทีมในภาคใต้เข้าร่วมการแข่งขันถึง 10 ทีม ซึ่งส่งเสริมให้ผู้สูงวัยได้ทำในสิ่งที่ชอบหรือถนัดตั้งแต่วัยหนุ่มสาว จนสามารถรวมกลุ่มเพื่อมาร่วมกิจกรรมในวัยนี้ได้ นอกจากนั้นแล้วยังสะท้อนให้เห็นว่า ปัจจุบันสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยนั้น มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และบ่งบอกถึงมาตรฐานของระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ที่มีความเจริญรุดหน้า สามารถดูแลสุขภาพให้กับประชาชนให้มีสุขภาพที่ยืนยาวมากขึ้นได้
ทางชมรมของเราเองก็เลยได้รวบรวมเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับที่มีจิตใจ อยากจะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องของการเล่นกีฬาเรื่องของ นันทนาการนะครับ แล้วก็ชมรมเราเองก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มีจิตใจนะครับที่จะ ดูแลเรื่องของสุขภาพเข้ามาร่วมกันในการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือกีฬาประเภทอื่นๆรวมถึง กิจกรรม บันเทิงต่างๆถือว่าตรงนี้จะช่วยให้ สภาพจิตใจสภาพร่างกายนะครับของผู้สูงอายุ จะได้มีสภาพจิตใจร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ผมเป็นชาวประจวบคีรีขันธ์ที่ได้รับเชิญมาแข่งในวันนี้คือกิจกรรมเนี้คือเป็นกิจกรรมที่ดีมากคือให้คนทุกคนได้ร่วมกันออกกำลังกายและได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆที่ไม่เคยได้เล่นบอลด้วยกันก็มาเจอกันวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ
มีประโยชน์ไหมกิจกรรมนี้
ครับมีประโยชน์มากครับเพราะตาม
อยากจะฝากอะไรถึงผู้สูงอายุทั่วประเทศมั่ง
ครับก็ให้ผู้สูงอายุคือได้มาออกกำลังกายกันได้ทำกิจร่วมกันแล้วเราจะได้สังสรรค์ เพื่อเราจะได้มีความสามัคคีซึ่งกันและกันแล้วก็ไปรู้จักกันทั่วประเทศต่อไปคือถ้ามีแบ่งกันทุกทั่วประเทศนี่ผมก็โอเคก็ยินดีมากครับ
สิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุรู้สึกคือการรู้สึกว่าตนเองว่างจนเกินไป เนื่องจากก่อนการเกษียณเคยทำอะไรหลายอย่าง แต่พอเกษียณกลับต้องอยู่บ้านเฉยๆ ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายหรือหงุดหงิดง่าย ดังนั้นการจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุ หรือกิจกรรมวัยเกษียณจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ
แต่ถ้าเราจะรวมกลุ่มเราก็มาออกกำลังกายที่นี่ แต่ถ้ารวมกลุ่มกันในหมู่บ้านก็ที่ศาลาหมู่บ้านทุกวัน5 โมงเย็น
ประโยชน์ที่ได้รับจากการออกกำลังกายทุกเย็นของชมรมผู้สูงอายุนี่
ก็เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็สุขภาพเราก็ดีขึ้น แล้วก็ได้พบปะเจอเพื่อนๆ ก็ได้มีความสุขอะค่ะ
ครับอยากฝากอะไรถึงผู้สูงอายุทั่วประเทศมั้งครับ
ก็ช่วยกันออกกำลังกาย ลดโรค ลดภาวะเบาหวานไขมันความดัน แล้วก็สุขภาพเราก็ดี มีอายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานนานๆค่ะ
ในเรื่องของการส่งเสริมกลุ่มผู้สูงอายุทางเทศบาลเราก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะตำบลบ้านช่องมีกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหมด 4 ชมรมนะครับมีชมรมบ้านพรุกระเชงชมรมสายน้ำผึ้งชมรมเทศบาลบ้านช่องและก็ใต้ร่มบุญนะส่วนมากเราจะเน้นในเรื่องของสุขภาพครับผู้สูงอายุเราจะเน้นเรื่องสุขภาพทำอย่างไรให้อายุยืนทำอย่างไรให้เป็นไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานในอนาคตข้างหน้าครับ ก็อยากฝากผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งประเทศไทยแหละครับนะว่ายังไงก็ต้องดูสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอย่างอื่นต้องวางแล้วนะครับ60ขึ้นอย่างอื่นต้องวางต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็น ภาระแก่ลูกหลานแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรอย่างที่มีคุณค่าให้ลูกหลานต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ผู้สูงอายุนอกจากจะมีลักษณะทางกายภาพที่เปลี่ยนไปแล้ว นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากคนในวัยอื่น ผู้สูงอายุยังคงต้องการความสุข ความสนุกในการใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไป ดังนั้นการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุจึงเป็นส่วนเติมเต็มความสุขให้กับชีวิต ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าวัยเกษียณไม่ได้น่าเบื่อ และถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านแล้วก็อย่าลืมหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันจะทำให้ผู้สูงอายุมีพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป ธีรพัฒน์เทียมแท้ถ่ายภาพ ธราวุฒิวิชดิต ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน